สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะวันนี้เราจะมากันในหัวข้อพลังงานบุญค่ะ random นี้นะคะถ้าคุณผ่านมาเจอแวะสักนิดนึงนะคะพลังงานบุญที่โอบอุ้มคุณนะคะจากการสะสมบุญในเวลานี้จากนี้ไปจะนำพาข่าวดีเรื่องอะไรมาให้คุณและเกณฑ์การทำบุญที่เหมาะสมกับดวงคุณในอนาคตอันไหนแบบไหนเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดเผยกันนะคะยินดีต้อนรับค่ะขอให้เป็นพลังงานเจาะที่3ราศีก่อนนะคะเป็นพลังงานของชาวธาตุไฟค่ะชาวธาตุไฟเจ้าของพลังงานแรนดอมนี้ก็คือคนที่อยู่ในกลุ่มราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูนะคะลัคนาเมษลัคนาสิงห์ลัคนาธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่พลังงานบุญพลังงานแห่งข่าวดีสิ่งดีๆและสิริมงคลค่ะยินดีต้อนรับนะคะก่อนอื่นค่ะวันนี้เราจะเปิดด้วยไพ่พลังงานเนาะที่ เป็นพลังงานเกี่ยวกับเขาเรียกว่าดวงตานะคะเดี๋ยวเราจะมาเปิดเชื่อมโยงกันแต่ว่าไพ่กองนี้เราจะยังไม่ได้เปิดแบบว่าแปลพยากรณ์นะเราจะเป็นการทำบุญในครั้งหน้าของคุณนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะเป็นอย่างไรนะวิธีการดูนะคะเราจะใช้3ใบบนเนาะแล้วก็ปิดกองนะคะ อันนี้คือใบที่เดี๋ยวเรามาเปิดกันว่าเราจะต้องทำบุญอะไรบ้างเนาะเป็นการเปิดดวงแบบแปลกๆนิดนึงนะคะยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อโลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ค่ะมาเรามารับทราบเรื่องดีๆกันก่อนนะจากนี้ไปมีแต่คำว่าสิริมงคลมีแต่เรื่องราวที่เป็นมงคลนะคะจำนวนวันจำนวนเดือนจำนวนปีที่มีเกณฑ์จะได้พบเจอในเรื่องราวมงคลในอนาคตค่ะขอให้พลังงานนี้จูนติดขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือครูบาอาจารย์ของพวกคุณนะคะหรือใครมีของดีที่ศรัทธาบูชาอยู่ด้วยนะเมตตาด้วยอะไรก็ดี ปรารถนาให้คุณจูนติดกับพลังงานนี้ได้รับสิ่งที่เป็นมงคลนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลย เราจะเปิดพลังงานบุญนะคะ ไพ่กองแรกนะคะขอดู4ใบหลักก่อนนะไพ่กองแรกของคุณอยู่ในตำแหน่งของงานที่จัดว่าประสบความสำเร็จเนาะงานเป็นกอบเป็นกำนะคะแต่ว่าเดี๋ยวแปลสารให้ไพ่ The World ค่ะอู้ดีมากๆเลยใครทำธุรกิจ Import Export บ้างคะ King Swords นะคะโอ้คุณจากนี้ไปนะคะคุณจะขึ้นเป็นผู้นำนะคะเกณฑ์การความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเกณฑ์การตัดสินใหญ่คุณมีไพ่กษัตริย์เนาะมีไพ่ King ถึง2ใบเลยเนาะไม่ว่าจะเป็น King Swords หรือว่าเป็น King อ๋อ King of Wands นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ4เรื่องเด่นๆของดวงของคุณกันก่อนนะชาวธาตุไฟเรามาดู4เรื่องเด่นๆจากนี้ไปนะ ขอดูพลังงานใบบนนะคะใบที่แยกออกมาโอเค ใครที่เจอ random นี้คะจากนี้ไปนะ ให้นับจากคุณมาเจอ random บุญนี้นะคะ ไป 3 เดือนนะ ดังนั้นนะคะ ตอนเนี้ยคุณมาเจอ random นี้เดือนไหน ให้ reset เป็น0ก่อน และให้นับเดือนหน้าเป็นเดือนที่ 1 เดือนที่ 2 และเดือนที่ 3 นะคะ จากนี้ไป 3 เดือนจะมีเรื่องราวข่าวดีเข้ามาสู่ดวงชะตาโคจรเข้ามาในดวงของคุณนะ คุณจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับดวงงานนะคะ ดวงงานของคุณจะมีพลังงานที่จัดเต็มเลย 10 เต็ม 10 เลยทีเดียว ใครที่คาดหวังงาน ใครที่งานอีลุงตุงนางหรือว่างานมีอุปสรรคจบช้าปิดจ็อบไม่ได้ อะไรต่างๆนานาทุกอย่างจะเคลียร์ทุกอย่างจะจบ แล้วทุกอย่างจะไปในทิศทางที่ดี ต้องบอกแบบนี้นะคะ สิ่งนี้เขาเรียกว่าบุญกุศลที่หนุนดวงของคุณเนี่ยมาด้านงานซะส่วนใหญ่นะ random นี้เป็นดวงงานที่ค่อนข้างเด่นที่สุดนะคะ งานคุณจะโดดเด่นขึ้นมาอย่างมากๆนะคะ ใครอยากทำงานด้าน Import Export จะมีข่าวดีได้งาน Masterpiece หรือใครทำงานกับชาวต่างชาติต่างภาษามีเกณฑ์ได้ไปดูงานในต่างแดนหรือต่างสาขาเกิดขึ้นนะคะ เหนื่อยไหมต้องบอกแบบนี้เหนื่อยนะ มันเหนื่อยแต่มันคุ้มตรงที่คุณจะมีข่าวดีเรื่องการโยกย้ายที่ดีขึ้นในอนาคต การเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่ที่ดีขึ้นในอนาคต คุณสอบชิงทุน สอบไล่สอบแข่งขัน การขอทุนไปต่างชาติไพ่ The World ขึ้นมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ ใครเรียนต่อปริญญาโท อยากเรียนจบ อยากทำให้สำเร็จตอนนี้ติดติดขัดขัดจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จตรีโทเอกเลยนะคะ และดวงของคุณมีภาวะของความเป็นผู้นำเกิดขึ้นในตำแหน่งของไพ่ราชาดาบกับราชาคทาราชาไม้เท้า นั่นหมายความว่าคุณจะมีภาวะที่แกร่งขึ้นก้าวกระโดดในสู่ตำแหน่งที่ดีขึ้นนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์อยู่แล้ว แต่ว่าดวงของคุณจะขึ้นด้วยภาวะของความเป็นผู้นำสูง ไม่ว่าจะชนะอุปสรรค และไม่ว่าจะจับงานไหนงานใหญ่หรืองานเล็กทุกอย่างจะประสบความสำเร็จไปหมด จะมีเขาเรียกว่ามีชื่อเสียงเกิดขึ้น เขาเรียกว่าชะตาจะพลิกเนาะ แต่ถามว่าเหนื่อยไหม ต้องบอกว่าเหนื่อย เดี๋ยวขออีก4ใบนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปเนาะ จากนี้ไป3เดือน อ้าวไพ่ The Lover ขึ้นมาแล้วนะคะ ตำแหน่งดวงความรัก การเงินขึ้นมา โอ้ โชคลาภแบบฟุกๆนะคะ ข่าวดีเรื่องการเงิน อ่ะ ทีนี้ คุณจะเด่นเรื่องงานเป็นอันดับหนึ่งงานใช้ภาษา งานที่ เขาเรียก worldwide งานที่ไปทั่วโลก ทีนี้มันขึ้นอยู่กับฐานดวงงานของคุณในตำแหน่งนี้ได้พูดไปแล้วนะคะ ทีนี้พอมาตำแหน่งนี้เรื่องรองลงมานะ จากฐานบุญกุศลที่หนุนดวงชะตาของคุณจากนี้ไปเรื่องของความรักค่ะ ความรักมันมีอุปสรรค อุปสรรคในที่นี้คือใครก็ตามที่มีอุปสรรคอยู่ จะมีเกณฑ์เข้าใจกันมากขึ้นใครก็ตามที่รู้สึกว่าเก็บเงินไม่พอ ไม่มีเงินทุนที่จะไปขอสาว ไม่มีเงินจัดงานแต่งงาน ไพ่ตำแหน่งนี้มาสนับสนุนดวงความรักแล้วค่ะ ดังนั้นคุณจะได้โชคดีๆ ได้ลาภลอย ได้ข่าวดีด้านการเงินการทอง คือมันจะเด่นเรื่อง โชคลาภแบบฟุกๆ โชคลาภแบบฟ้าประทานพร โชคลาภแบบเทวดาผลักมาให้ ส่งมาให้ มันหมายความว่าคุณไม่คิดว่าจะได้รับคุณไม่คิดว่าจะได้ แล้วคุณได้ แล้วได้มาจากคู่ครองหรือว่าข่าวดีจากคู่ครองนำพามาให้ บุตรบริวารนำพาข่าวดีมาให้ การได้รับข่าวดีได้ทุกแบบ อาจจะเป็นลาภปาก ลาภเงินทอง ลูกหนี้เอาหนี้มาคืน หรือแม้กระทั่งการถูกหวยรวยเบอร์ ก็มีตำแหน่งเกิดขึ้น ดังนั้นพลังงานนี้จะโอบอุ้ม เขาเรียกว่าบุตรบริวารนำพาความโชคดีมาให้นะคะ ดวงเดินทางการงานยังคือดวงของคุณน่ะจะเด่นเรื่องการงานนำและตามด้วยเรื่องของรักกับเงิน แต่ว่าเงินน่ะมันไม่ใช่เงินมาจากแบบว่า ค่อยเก็บหอมรอมริบนะ เงินมันมาจากโชคลาภแบบฟุก เรื่องที่ไม่คาดคิด ลูกหนี้ที่ตายจากไปแล้วไม่เคยที่จะส่งสัญญาณอะไรกลับมาขอทยอยผ่อน คือมันเป็นเรื่องที่เกินความคาดหมายเกินจินตนาการ ดังนั้นไพ่ตำแหน่งนี้คือคุณจะได้ข่าวดี แต่อันเนี้ยเหนือจินตนาการของคุณ แต่ความรักจะดีขึ้น อุปสรรคจะน้อยลง เข้าใจกันมากขึ้น และก็อาจจะมีพิธีการแต่งงานการมั่นหมาย เพราะมีข่าวดีอาจจะมีเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย ช่วยสนับสนุนทุนในการจัดงานแต่งงานก็เป็นได้ ถือว่าเป็นข่าวดี ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆค่ะ โดดเด่นการงาน การเรียนนะคะ การแข่งขัน การโยกย้ายตำแหน่งนะคะ อันนี้โดดเด่น ความเป็นผู้นำ การประสบความสำเร็จด้านการงานโดดเด่น งานครูบาอาจารย์งานวิจัยโดดเด่น แต่เรื่องรองมาคือความรักแล้วเสริมมาด้วยโชคลาภแบบฟุกๆ ดังนั้นเราไปดูกันว่าจากนี้ไปนะ ใน 3 เดือนนี้นะคะ ดวงงานจะมีการเปลี่ยน และจะ ใน 3 เดือนนี้ดวงงานจะเปลี่ยนเร็วที่สุดนะคะ แต่ความรักกับโชคลาภฟุกๆอ่ะให้ไปอีก 8 เดือน นั่นหมายถึงว่าอยู่ในช่วง 8 เดือนนี้มันอาจจะเกิดขึ้นช่วงไหนก็ตามเนาะ ขึ้นเมื่อไหร่ก็ตาม แต่ให้รู้ว่าคุณมีพลังงานที่โดดเด่นไปจนถึง 8 เดือน ทีนี้เมื่อคุณรู้ว่าดวงการงานของคุณเนี่ยมันจะพีคสุด 3 เดือนนับจากนี้ไป คุณจะต้องรีบ ฉกฉวยโอกาสรีบกระโดดเข้า สู่การแข่งขันการทำงานคุณใครให้โอกาสอะไรดีๆ3เดือนเนี้ยคุณทำเลยประสบความสำเร็จแต่ ถ้าเอาด้านความรักกับโชคลาภฟุกๆมันเหมือนเป็นสถานการณ์มันเหมือนเป็นความโชคดี มันเหมือนกับว่าพลังงานบุญส่งมันจะยาว8เดือนแต่ไม่รู้คุณจะได้ช่วงไหนแต่ใน8เดือนนี้มันก็จะมีมากมายเข้ามาเดือนนี้เงียบเดือนต่อไปได้โชคลาภมันจะอยู่ประมาณ8เดือนดังนั้นไอ้8เดือนที่ด้านความรักกับด้านการเงินได้โชคลาภฟุกๆอะไรแบบเนี้ยขอให้คุณทำบุญนะกับการปล่อยสัตว์หน้าเขียนการให้ชีวิตสัตว์จะดีมากๆแต่มาดูไพ่พลังงานของวิญญาณหรือว่าไพ่พลังงานของความเชื่อดีกว่านะว่าเขาอยากให้คุณทำบุญด้วยอะไร มีไพ่ตำแหน่งนี้นะคะคุณเคยมีวิบากกรรมเนอะชีวิตค้างคาคาราคาซังนะ มันเหมือนกับว่าที่ผ่านมาอะไรก็ตามที่ ดวงคุณมักจะมีเรื่องติดขัดสุขภาพบางทีก็ไม่ค่อยดีนะคะอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยเรื่องของเลือดลมลมปราณเนาะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการผ่าตัดเกี่ยวกับขาด้วยขาไปข้อเท้าไปปลายนิ้วอ่ะที่ผ่านมาเนาะมันเหมือนกับว่าครึ่งๆกลางๆลุ่มๆดอนๆจากนี้ไปตะเกียงแห่งปัญญาเกิดขึ้นบอกแล้วการงานการเงินเด่นนะคะ ดวงของคุณโอ้ไพ่ใบนี้ถือว่าดีมากๆนะคะจากนี้ไปดวงคุณดูไพ่3ใบนี้นะ มันเหมือนกับชีวิตคุณห้อยหัวค่ะติดขัดกับตาลปัตรหน้ามือเป็นหลังมือมันไม่ดีไปเลยจากนี้ไปดวงจะขึ้นดวงจะลอยนะ สิ่งที่ อยากจะแนะนำให้ทำบุญนะคะคือทำบุญปล่อยสัตว์หน้าเขียงปลาแต่ว่าคุณจะต้องปล่อยในที่ที่เป็นเขตอภัยทานเนาะอย่าทำให้มันเหมือนกับว่าปล่อยได้บุญฉันได้บุญแต่คุณปล่อยไปแล้วเขาตายคือเขาเรียกว่าหาสถานที่ให้เหมาะสม แล้วหลังจากนั้นเขาจะไปใช้ชีวิตยังไงเขา จะอยู่รอดปลอดภัยมันก็คือชะตาของน้องปลานั่นแหละหรือว่าสิ่งที่คุณอยากจะ ช่วยเหลือนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปถึงขั้นที่เอาเขาไปปล่อยซื้อจากเขียงปลาอะไรเงี้ยคุณต้องดูก่อนว่าสถานที่นั้นเหมาะเจาะเหมาะสมที่จะปล่อยเขาหรือเปล่าเลือกให้เขานิดนึงเพราะมันเป็นสิ่งที่เขาทำไม่ได้เมื่อคุณเลือกดีพร้อมแล้วเป็นเขตท่าน้ำวัดแล้วเป็นเขตปล่อยสัตว์ป่าแล้วพอคุณปล่อยเขาขอให้คุณปล่อยวางแล้วก็สบายใจจากนั้นคือชีวิตของเขาแล้วคุณก็อิ่มบุญไปเข้าใจนะอ่ะนี่คือเรื่องราวนะคะจากนี้ไปนะสรุปง่ายๆการงานการเงินจะเน้น3เดือนแรกนะคะความรักโชคลาภจะอยู่ที่8เดือนแต่มันจะเป็นลักษณะ8เดือนเนี้ยมันก็จะค่อยๆไหลไปเรื่อยๆนะคะอาจจะไม่ได้พีคทุกเดือนแต่มันจะไปเรื่อยๆแต่อย่างน้อยคุณดีใจได้เลยว่าดวงของความสุขข่าวดีอะไรต่างๆมันจะอยู่กับคุณถึง8เดือนนะคะและคุณทำบุญหนุนชะตาต่อด้วยการปล่อยสัตว์หน้าเขียงหรือว่าให้ชีวิตสัตว์ให้ชีวิตโคกระบือนะคะหรือว่า ช่วยเหลือสัตว์เจ็บสัตว์พิการสัตว์อะไรแบบนี้คุณจะดีมากๆและอีกสิ่งหนึ่งที่คุณควรทำก็คือ ถ้ามีโอกาสนะคะไปโรงเรียนที่เขาขาดแคลนพวกหลอดไฟไฟส่องสว่างไฟนีออนปลั๊กไฟเนี่ยคุณทำบุญด้วยหลอดไฟปลั๊กไฟถ่านแบตเตอรี่กับโรงเรียนทุรกันดารหรือว่าโรงเรียนที่เขาขาดตกบกพร่องในเรื่องนี้หรือว่า ปัจจัยจากทางรัฐบาลไปไม่ถึงพูดง่ายๆอ่ะเนี่ยคุณลอง search ดูแล้วก็ลองช่วยเหลือค่ะน่าจะสนับสนุนแล้วก็เปิดไฟสว่างให้กับดวงของคุณมากๆพลังงานบุญของชาวธาตุไฟค่ะดีใจด้วยเชื่อว่าดีมากๆนะคะอ่ะนี่คือภาพรวมที่จะเกิดขึ้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้านำพาให้คุณมาเจอแรนดอมนี้มันอาจจะไม่ใช่ความบังเอิญค่ะอาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่อยากให้คุณได้ล่วงรู้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในกลุ่มราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูหรือคุณจะอยู่ในเกณฑ์ลัคนาเมษลัคนาสิงห์ลัคนาธนูถ้าคุณอยู่ในกลุ่มนี้คุณกำลังโชคดีค่ะเพียงแต่ว่า มันจะมากน้อยก็อยู่ที่ฐานบุญแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่เชื่อว่านับจากนี้จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นจากการพลังงานบุญของคุณแล้วก็เกณฑ์การมาเจอจากแรนดอมนี้ขอบคุณนะคะใครรู้สึกอยากจะแบ่งปันให้ผู้ทำนายเพื่อจะไปกระจายในเรื่องของการทำบุญและช่องชุมชนเราจะมีเรื่องของการแจกข่าวสารเนาะก็สามารถแบ่งปันด้วยคำอธิบายใต้คลิปนี้นะคะมีช่องทางแบ่งปันหรือว่าจะกดปุ่ม Super Thanks นะหรืออยากจะแชร์ออกไปเป็นวิทยาทานเป็นค่าครู แชร์เพื่อเปิดให้ทุกคนได้ทำบุญได้ตรงดวงก็ยินดีค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะสั้นๆง่ายๆกับพลังงานบุญที่อบอุ้มคุณค่ะสวัสดีค่ะ